สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู หน้าร้อน ลดปุ๋ยไหม ลดเท่าไหร่ ลดยังไงสำหรับเพื่อนๆคนใดไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี 2017 เนาะ 2-3 วันที่ผ่านมา ผมไม่ได้มีเวลาทำคลิปก็เพราะว่า พอดีผมมีลูกค้ามาติดต่อซื้อผัก ซึ่งตั้งแต่ผมทำผักมาเนี่ย 2-3 ปีได้แล้วครับ ที่ผมไม่ได้หาลูกค้าเพิ่ม แต่ว่ารอบนี้เป็นเกียรติครับ ลูกค้ามาหาเองเลย ก็คือ บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โฮเทลก็คือโรงแรมอมารีที่อยู่ในสนามช้างนั่นเองครับ ผู้จัดการมาเองเลย เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ แต่ทีนี้งานเข้าผมครับ เพราะว่าต้องทำผักเพิ่มอีกเท่าตัวเลย ทีนี้ก็หนักทั้งเราทั้งลูกสวน แต่ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูครับว่า ลดปุ๋ยแค่ไหน ยังไงทำไม มาดูครับ
ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่นคั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นาน ซึ่งผมขายกระปุกละ 89 บาทครับ ค่าส่งครั้งละ 30 บาท เก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะพริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ
เดี๋ยวพามาดูผักครับ รอบนี้น่าจะโตไม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าหน้าร้อนมันทำยาก แต่สำหรับผมไม่ใช่ปัญหาครับ ผมก็ต้องทำขายปกติของผมนั่นแหละ ให้ดูได้ มันเช้าอยู่กล้องมันจะไม่ชัดหรอกครับ มันจะแลดูเหมือนเหลืองๆหน่อย เพราะว่าต้องทำคลิปตอนเช้า ตอนอื่นทำยาก นี่ฮะ ทีนี้ หน้าร้อนทำไมต้องลดปุ๋ย ง่ายๆเลยครับ ซึ่งปกติเราจะจำภาพเวลาเราปลูกช่วงหน้าหนาวเนาะครับ ผักสวยๆต้นหนึ่งน้ำหนักเยอะ ยังไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นี่ก็2ขีดบวก โมได้เลย พอหน้าร้อนอยู่ๆเพื่อนๆหลายคนที่ย้ายกล่องที่มีการอนุบาลเนาะ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดู อยู่ๆมันก็ตาย หน้าร้อนมันลำบาก เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดู ทีนี้ถ้าเราใส่ปุ๋ยปกติเนี่ย แล้วอากาศมันร้อนครับ มันก็เลยทำให้ผัก ที่มันก็อยู่สภาพปกตินี่แหละครับ มันไม่ไหว เพราะอากาศที่มันร้อน มันก็เลยทำให้รากเน่า มันก็เลยทำให้ผักอยู่ๆตาย จริงๆปุ๋ยมันก็ไม่ได้แรงครับ เราใส่ปกตินี่แหละ แต่ว่าอากาศที่มันร้อน สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือการลดปริมาณการใส่ปุ๋ยครับ มันจะทำให้ผักเราเนี่ย อยู่ต่อไปได้ เพราะว่าปุ๋ยลดลงอากาศร้อนขึ้นมันก็แมทกันครับมันก็เลยอยู่ได้ทีนี้อัตราการใส่เนี่ยมันจะต้องลดเท่าไหร่แบบไหนยังไง อันนี้ไปลองดูนะครับแล้วเอาของผมไปเป็นเกณฑ์เปรียบเทียบก็ได้ ของผมจะใส่ปกติ4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร การลดไม่ได้ลด 3.5 มันไม่ได้เป็นขั้นตอนที่ว่าต้องจุด 5 จุด 0 จุด 4 จุด 3 หรอก ผมลดแบบนี้ครับ คือ ปกติ100ลังกุ้งเนาะ160 ซีซี ก็คือ4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะผมจะตีเป็น40ลิตรเลย ผมก็จะลดเหลือแค่150 ซีซีต่อน้ำเอ้ยต่อกล่องหนึ่งกล่องละอย่างละ150ถามว่าลดตอนไหนลดตอนนี้เลยครับเพราะว่าหน้าร้อนที่มันร้อนก็เป็นเมษาผมลดมาตั้งแต่กลางเดือนมีนานะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยผมถือว่าเป็นหน้าร้อนเลย เพราะว่าถ้าเรา ไปลดช่วงเมษา มันแทบไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะว่าผักรุ่นนี้เนี่ยรุ่นที่เราปลูกเดือนมีนาเนี่ยปลายมีนาเนี่ยกลางมีนา มันก็ไปโตช่วงเมษาเนี่ยอย่างพวกนี้เนี่ย มันก็จะต้องไปเก็บช่วงสงกรานต์เนี่ยพวกนี้ก็เลยสงกรานต์รุ่นต่อไปที่ปลูกก็จะเก็บ ช่วงพฤษภากะไว้ว่าอย่างนั้นเราก็ต้องดูครับว่าผักที่เราปลูกเนี่ยมันจะไปโตช่วงไหน ทีนี้ เราจะได้รู้ครับว่า เจอหน้าร้อนช่วงไหนลดปุ๋ยรอเลยครับไม่อย่างนั้น พอถึงหน้าร้อนที่เรายังไม่ลดปุ๋ยสมมติว่าผักเพื่อนๆสวยๆแบบนี้อยู่เนี่ย พอไปเจอช่วงนั้นของปีเนี่ย เรียบร้อยครับ ได้งานเลย อยู่ๆตายเราก็งงอ่ะทำไมผักอยู่ๆตายทำไมอยู่ๆขอบใบไหม้ขอบใบไหม้ที่มันจะเจอพวกคอสพวกนี้ นี่ mini cos ผมพอลดปุ๋ยมันก็จะแลดูไม่ค่อยสวยหรอกนะครับแต่ว่า มันก็จะมีขาย พอลดปุ๋ยมันก็จะมาประมาณนี้แต่ mini cos หน้าร้อนช่วงนี้ทำยากนะเพื่อนๆหลายคนจะเจอปัญหานี้ครับก็คือ ขอบใบไหม้ ไหม้ตรงกลาง อันนี้ดู mini cos ผม ลดปุ๋ยครับแค่นั้นนะครับแต่มันจะดูเหลืองๆนะใบล่างมันจะดูเหลือง เหมือนขาดปุ๋ยมันเหมือนขาดแน่นอนนะเพราะเราใส่ปุ๋ยน้อยจริงๆอะ mini cos เนี่ยกับ green oak ถ้าเพื่อนๆอากาศที่บ้านเพื่อนๆร้อนมากๆอย่างรางปลาเนี่ย ปกติผมลดเหลือ150เนาะก็จะลดเหลือแค่145ถ้าเป็นรังกุ้งปกติเติม100ช่วงหน้าร้อนเนี่ยลดเหลือ90ถ้าเป็น mini cos กับ green oak ที่มันร้อนมากๆเนี่ย ลดเหลือ85ก็พอ ทำไมต้องลดขนาดนั้นนะพี่ เพราะมันร้อนไงครับ ไม่ลดได้ไหมได้แต่จะมีผักขายหรือไม่ผมไม่รู้ ไปลองดูนะครับตรงนี้ เพราะว่าผมพูดก็คือพูดจากประสบการณ์ผมไม่ได้มีเครื่องมือวัดอย่างผมปลูกผักเนี่ย ผมก็เติมปุ๋ยครั้งเดียวใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ลูกสวนผมน้ำประปาน้ำบาดาลก็ปลูกกันแบบนี้แหละครับไม่ได้วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บขาย อันนี้ให้มาดูอ่ะ mini cos อย่างช่วงนี้ร้อนๆเนี่ยดูสภาพดูรากหน่อยก็ได้ ฟูสวยเลย นะฮะประโยชน์ของการลดปุ๋ยฤดูร้อน แต่ฤดูร้อนนะผักมันไม่ได้หนักนะครับ นี่อย่างเห็นใหญ่ๆอย่างกรีนโอ๊กแบบนี้เนี่ยนี่เกือบยืดแล้วเนี่ย ผมกะจะลองไว้ดูหน่อยว่า มันจะเป็นพุ่มใหญ่อะไรไหม ดูก็น้ำหนักไม่น่าจะได้เท่าไหร่หรอกดูทรงก็น่าจะ2 ขีดนะเนี่ยแต่พวกนี้ก็น่าจะได้2อยู่ในต้นใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ Red Oak ฟินเลก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ หน้าร้อนครับอันนี้ Green Coral Red Coral เนี่ย ว่าจะไม่ปลูกตัวนี้แล้วเนี่ยมันโตช้ามากฤดูร้อนเป็นทุกปีเงี้ยฮะ ซึ่งผมมองว่ามัน ไม่คุ้มปลูกนะมันไม่ค่อยใหญ่ มันจะต้องกินเวลาไปกว่าเพื่อนๆตัวอื่นอีก5 วันน่ะมันถึงจะโตเท่าเขาแล้วมันเสียเวลาว่าจะไม่ลงมันจะลงตัวอื่นเพราะว่าลูกค้าใหม่ก็ขอเป็น ผักเพิ่มอีก2ชนิดเป็น ผักกาดแก้วกับ butterhead ง่ายเลยครับตัวนั้นบอกเลยง่าย อ่ะ สำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับเพราะว่าการทำผักแต่ละฤดูแตกต่างกัน เพราะมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างกันก็คอมเมนต์ถามถ้ามันยากผมก็ทำคลิปให้ดู แค่นั้นนะครับหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ก็แอดไลน์มาถามได้นะครับตรงนี้ถ้าถามว่าปุ๋ยผมมันไม่เป็นยังไงหรอกแต่ผมมีผักขายทั้งปีแค่นั้นนะครับแล้วหน้าฝนที่ผ่านมาผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเลยย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ อย่างช่วงนี้ เห็นไหมฮะผักตรงนี้มันมีปัญหาเนี่ยผมให้ดูเลย มันมีปัญหาเพราะว่าอะไร ถุงดำมันรั่วผมใช้ซ้ำ แค่นั้นนะครับ อันเนี้ยเปิดดูเลย ลืมใส่ปุ๋ย <laughs> โอ้คนเนาะ มาดูที่หลังอ่ะเนี่ยอันนี้ก็น่าจะลืมใส่ปุ๋ย B เนี่ย2อันเนี่ยอันนี้ลืมใส่ทั้ง A ทั้ง B เลยเนี่ย มาได้ไงก็ไม่รู้ นี่ฮะความที่เราแบบเห็นไหมฮะถุงดำรั่วแล้วผักเขาตาย นะฮะ แต่ถ้ามันตายผมก็ไม่ได้แซมนะ ผมก็ปล่อยเลยตามเลยไปเลยทีเนี้ยรอวนมาปลูกใหม่ ผมจะไม่คิดมากครับก็รอรุ่นหลังรอบนี้ก็จะเปลี่ยนถุงดำใหม่ทั้งหมดถ้าเพื่อนถามหลายคนก็ถามว่าใช้ซ้ำได้เหรอผมใช้ซ้ำนะฮะถุงดำเนี่ยผมเป็นคนที่แบบ ใช้จนแบบ เดี๋ยวให้ดูสภาพตัวที่มันรั่วนะ ไหนเนาะนี่ตัวนี้ดูแค่ขอบข้างนี่เยินขนาดนี้เนี่ยฮะ ไม่ต้องถามเขาว่าใช้นานขนาดไหนเผลอๆตั้งแต่หน้าฝนแล้วมั้ง ใช้ซ้ำได้ครับแต่ไม่ควรครับเปลี่ยนทุกครั้งจะดีกว่า อย่าทำอะไรที่มัน เหมือนผมแบบนี้อันไหนดีก็ทำตามอันไหนมันไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามหรอกนะครับก็ดูเป็นแนวทางเอาในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ